อ่ะ อื้อหือ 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 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผมมาพ้อกับเก้งน้อยครับพ่อแม่พี่น้อง เก้งน้อยมาบ้านทั้งที ก็ได้แนวแซ่บๆหวานๆครับผมนี่นะอุ้ย ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยพี่น้องเอ้ยนี่นะ ฮังมิมเลยครับนี่ เอามาสดๆหลังบ้านนี้เลยอยู่หลังบ้านนี้เลย อ๋อที่หัวน้ำเพิ่นครับ ซิมเบิ่งป้ายซิมเบิ่งนี่นะ โอ้ อื้อหือ หวานจ่วยๆ <laughs> ได้ข้าวมาคุยเอานำนี่ครับพี่น้องได้ข้าวเหนียว มาตุ้ยมาคุยใส่นี่จ้ำน้ำก่อนรอบแรก อื้อหือ ป๊าดโถ อืม เอา บีออกก่อน เอาแต่หัวเพิ่นอย่างเดียว เอาแต่หัวน้ำเพิ่นอืม นี่ พี่น้องเอ้ย กัดกิน กัดกินเลย อื้อหือ ป๊าบ หืม โคตรหวาน ของหวานตามธรรมชาติเลยพี่น้อง น้ำข้าวตุ้ย ป๊าดโถ อื้อหือ อื้อหือ เลอะปากเลอะมือ มันต้องกินแบบนี้ครับกัดกินแบบนี้เลยมันจังแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ฮังมิมธรรมชาติ นี่นะ ป๊าดโถ เอาไปใส่กับไอ้ วิสกี้สี่สิบดีกรีเนาะคือสิคัก <laughs> โอ้โหเก่งน้อยก็คิดใส่แต่แนวเดียวโลดเนาะ ฮะ อื้อหือ หือ ย่อยค้าง อืม แซ่บ หวาน เบาโถ หวานแห้งว่าแม่นน้ำผึ้งพี่น้องเลย อืม อืมเฮาบี้เอานางอ่อนนี่ครับ ซุมหมู่นางอ่อนเพิ่นนี่ครับ ที่ว่าเป็นน้ำนมน้ำนม นะจะออกนวลๆ กินพร้อมกัน ได้เลยครับนี่นี่นี่ มาคุย คุยใส่ อื้อหือ ป๊าด บ่แม่นว่าสิหากินได้ง่ายๆเด้อครับ ป๊าดโถ ฮังใหญ่พร้อม โอ้โห อื้อหือ โอ้ย ไอ้แดงอะเพิ่นไปหามาได้ แล้วอยากให้น้องได้กิน อ้ายหาได้กินก่อนแล้ว เหลือแต่น้องเพิ่นก็เหลือไว้ให้น้องได้กินนำนี่นะครับ อืม ป๊าด คุยตุ้ยนำแบบนี้เลยอืม อืม อื้อหือ แซ่บ ของหวานธรรมชาติ อืม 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 ดูเยิ้มๆเลยครับ อืมเหนียวข้นอัวตั้ว อื้อหือ อร่อย หวานมัน นวล อืม อืม ตายตายอร่อยครับ เอาไปกินกับอันนี้คือสิแซ่บเนาะ เอาไปใส่กินกับน้ำเปล่าพี่น้องเลย เข้าท่าเลย อื้อหือ โคตรดีอ่ะ อืม อืม ก็สิแซ่บโพด อืม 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 สุดยอด ทั้งแซ่บทั้งฮ้อน อุ้ย มีความสุขครับ ได้กินแบบนี้มีความสุขอีหลีพี่น้อง โดนๆกลับมาบ้านเทื่อเออได้กินทั้งของคาวของหวานของหวานกับของหวานธรรมชาติอีหลีพร้อม อืม อ่ะเก้งน้อยกะ นี่แหละได้ฮังยิ้มครับมาสู่พี่สู่น้องได้เบิ่งได้ มาให้คิดอยากนำกันอาหารแบบ โดนๆเราสิได้กินเทื่อแบบนี้ หายากครับพ่อแม่พี่น้อง ใหญ่บ่แม่นฮังผึ้งพู้นเดะ ที่ไหนได้เป็นฮังมิ้มพี่น้องเอ้ยหวานจ่วยๆคนโอตั่ว บ่แม่นน้ำผึ้งเดือนห้าเดือนหกพู้นล่ะ อ่ะเก้งน้อยก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้ว คลิปหน้าสิได้เมนูแซ่บๆหรือสิได้แนวแปลกๆแบบใดมาสู่พี่ต้อนน้องให้ได้เบิ่งก็ รอติดตามรอรับชมกันครับผมสำหรับมื้อนี้ <laughs> ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับผมสวัสดีครับโอ้ดินพัน